ดราม่าทีมแบดมินตันไทยลุกลามนะครับ วิว เมย์ถูกหักเบี้ยเลี้ยงเหลือ 6,000 บาท หมิวพรปวีณ์มือหนึ่งไทย ถอนตัวซีเกม สุดจะทนกับสมาคม ตอนนี้นะครับวงการแบดมินตันไทยกำลังเกิดเรื่องที่หลายคนนะครับพูดถึงกันทั่วประเทศเลยนะครับ จากกรณีที่2ซูเปอร์สตาร์ขนไก่ทีมชาติ วิวกุลวุฒิกับเมย์รัชนก ถูกหักเบี้ยเลี้ยงเหลือเพียง 6,000 บาท ทั้งที่พวกเขาคือกำลังหลักของทีมชาติ เพิ่งสร้างชื่อเสียงให้ประเทศนะครับในระดับโลกมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ล่าสุดนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยลุกลามต่อนะครับเมื่อหมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ มือหนึ่งของประเทศไทย และมือ 6 ของโลก ได้ตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยครับเป็นเจ้าภาพเรียกได้ว่าครับเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในวงการกีฬาไทยเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากกรณีเบี้ยเลี้ยงนักแบดมินตันทีมชาติไทย ที่ถูกหักลงเหลือเพียง 6,000 บาท โดยสมาคมนะครับให้เหตุผลว่านักกีฬาบางคนเนี่ยไม่ไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามกำหนดนะครับ ซึ่งถือว่าผิดกฎจึงถูกหักเบี้ยเลี้ยงตามระเบียบ แต่สิ่งที่สร้างความไม่พอใจคือไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าถ้าไม่ไปจะโดนหักเงินแบบนี้ โค้ชท็อปนะครับภัควัฒน์วิไลลักษณ์อดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทย และปัจจุบันนะครับเป็นโค้ชของหมิวก็ออกมายืนยันว่าไม่มีใครทราบเรื่องนี้มาก่อนจริงๆ และที่นักกีฬาไม่ได้ไปทดสอบไม่ใช่เพราะว่าละเลย แต่ติดภารกิจแข่งขันเพื่อชาติอยู่ต่างประเทศนะครับ พูดง่ายๆก็คือกำลังไปแข่งเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทย แต่กลับถูกลงโทษหักเงิน เพราะว่าไม่ได้กลับมาทดสอบร่างกายให้ตรงวัน มันเลยกลายเป็นเรื่องที่หลายคนนะครับรู้สึกว่าไม่แฟร์เลย หลังจากเกิดเรื่องนี้ได้ไม่นานนะครับหมิวพรปวีณ์มือหนึ่งของไทย เจ้าของ 4 เหรียญทองซีเกม และแชมป์เวิลด์ทัวร์ 3 รายการ ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนะครับ ยื่นหนังสือลาออกจากการแข่งขันซีเกมอย่างเป็นทางการหมิวนะครับเปิดใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอนะครับรู้สึกไม่สบายใจกับหลายเหตุการณ์ในสมาคมนะครับ โดยเฉพาะการทำงานของฝ่ายพัฒนากีฬาที่ดูจะไม่ค่อยเป็นธรรมกับนักกีฬา และบางครั้งครับการปฏิบัติของเจ้าที่บางคนเนี่ยก็ทำให้เสียใจและหมดกำลังใจ เธอบอกว่านะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอพยายามอดทนและไม่อยากพูดอะไรนะครับ เพราะว่าไม่อยากเกิดปัญหา แต่สุดท้ายนะครับก็ถึงจุดที่ทนไม่ไหว และไม่อยากให้รุ่นน้องต้องมาเจอกับสิ่งแบบเดียวกันอีกต่อไปนะครับหมิวนะครับยังเผยอีกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอตั้งใจลงแข่งซีเกม เพื่อประเทศชาติเต็มที่นะครับ ถึงขนาดยอมสละสิทธิ์นะครับจากการแข่งขันรายการใหญ่ ระดับโลกอย่างออสเตรเลียโอเพ่น500 นะครับ และลีกในจีนนะครับ เพื่อกลับมาเล่นให้ไทย แต่ระหว่างการเตรียมตัวนะครับ ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแทบทั้งหมดเองเลย ทั้งค่าเดินทาง ค่าฝึกซ้อม ค่าที่พักนะครับ ซึ่งสมาคมเนี่ยก็ไม่ช่วย support อะไรเลย และแม้นะครับจะรอคำชี้แจงจากสมาคมมานานหลายเดือนนะครับ แต่ก็ไม่มีคำตอบ ไม่มีการแก้ไข หรือว่าปรับปรุงอะไรเลย แถมยังมีคำพูดและพฤติกรรมจากเจ้าที่บางคนที่ทำให้รู้สึกผิดหวังนะครับ โค้ชท็อปนะครับผู้ฝึกสอนของหมิวเนี่ยก็ออกมาพูดในมุมของตัวเองนะครับเขาบอกว่าหมิวเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับกกท.หรือคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับแต่ปัญหาจริงก็คือระบบภายในสมาคมที่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ดูแลนักกีฬาอย่างที่ควรจะเป็น โค้ชท็อปนะครับตั้งคำถามว่าเงินที่นักกีฬาต้องจ่ายไปกับอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายต่างๆสมาคมเนี่ยช่วยอะไรบ้าง ในเมื่อพวกเขาเนี่ยเล่นเพื่อประเทศไทยทำไมต้องควักกระเป๋าตัวเองเกือบทั้งหมด เขายังบอกอีกว่าสิ่งที่อยากได้เนี่ยไม่ใช่เงินแต่คือความเข้าใจจากสมาคม อยากให้เห็นว่านักกีฬาเหล่านี้เนี่ยเสียสละมากแค่ไหนทั้งเวลาร่างกายและอนาคต ด้านสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณอุดมศักดิ์ชื่นครุฑนะครับเลขาธิการสมาคม ได้ออกมาพูดหลังเกิดเรื่องนี้ว่านะครับสมาคมจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดนะครับ และจะมีการประชุมหารือร่วมกันกับนายกสมาคมกกท.และคณะกรรมการโอลิมปิกเพื่อหาทางออกให้หมิวกลับมาแข่งขันซีเกมให้ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือสมาคมเริ่มเห็นว่าปัญหานี้เนี่ยมันเกินกว่าจะนิ่งเฉยแล้วนะครับเพราะว่าการถอนตัวของนักกีฬามือหนึ่งของประเทศแบบนี้เนี่ยมันกระทบกับภาพลักษณ์ของวงการกีฬาไทยโดยตรงดราม่าครั้งนี้ครับสะท้อนให้เห็นปัญหาใหญ่ ในระบบการดูแลนักกีฬาของไทยเลยนะครับคือเรามักจะชื่นชมตอนเขาเนี่ยคว้าเหรียญนะ ตอนเขาขึ้นโพเดียมแต่พอเวลาที่นักกีฬาเนี่ยต้องการการสนับสนุนนะครับหรือความเข้าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับกลับไม่มีใครยื่นมือไปช่วยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน 6,000 บาทนะครับแต่มันคือเรื่องของความรู้สึก นักกีฬานะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ถูกเห็นค่าทั้งที่พวกเขาเนี่ยคือแบกชื่อบนหลังตลอดเวลาเลยนะครับ หลายคนในวงการกีฬาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่านี่นะครับอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ถ้าสังคมเนี่ยจับตาดูแล้วก็เรียกร้องให้สมาคมปรับปรุงจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเราคงต้องยอมรับว่าหมิวพรปวีณ์กล้าหาญมากนะครับที่ออกมาพูดในสิ่งที่เธอรู้สึก เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะกล้าทำแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะในระบบที่อาจไม่เปิดพื้นที่ให้พูดได้ง่ายๆแบบนี้นะ สิ่งที่แฟนๆกีฬาอยากเห็นต่อจากนี้ก็คือไม่ใช่แค่การกลับมาของหมิวหรือว่าการลงโทษใครนะครับ แต่คือการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบนะครับให้ดีขึ้น เพื่อให้นักกีฬานะครับได้รับความเป็นธรรมทุกคน เรื่องนี้ครับยังไม่จบนะครับต้องติดตามกันต่อไปว่าสมาคมเนี่ยจะจัดการอย่างไร และหมิวเนี่ยจะกลับมาร่วมทีมชาติอีกครั้งได้หรือไม่เพราะว่านี่นะครับไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของนักกีฬา แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีวงการกีฬาไทยทั้งประเทศนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆนะครับมีความเห็นอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ